ความสำคัญแรกที่จะทำให้เด็กได้รับความรู้ด้านศิลปะ และสามารถนำเอาไปใช้ได้จริง ส่วนสำคัญที่สุดในการพัฒนาเด็กแต่ละคน ไม่ใช่แค่ครูครับ ผู้ปกครองต้องมีส่วนร่วมเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาเด็กร่วมกันกับโรงเรียนครับ
ถ้าจำไม่ผิดก็คือเริ่มมาเรียนตั้งแต่สมัยน้องเขาอนุบาลก็คือต่อยอดไปเรื่อยๆพอเริ่มมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นการทดลอง พอทดลองครั้งแรกเนี่ยคือน้องเขาชอบ
จริงๆเราหาที่เรียนเสริมเป็นกิจกรรมยามว่างให้น้อง เราก็เลยลองไป test ดู พอไป test ปุ๊บเราก็ถามความเห็นน้องว่าโอเคไหมอยากเรียนกับพี่เขาไหมอะไรอย่างเงี้ยนางน้องเขาก็ อยากเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยให้ไปเรียน
ตอนนั้นน่ะเรากำลังหาโรงเรียนสอนศิลปะให้น้องด้วยค่ะพอดีว่ามาเจอในที่เนี้ยค่ะว่ามีการสอนโรงเรียนสอนศิลปะด้วยค่ะแล้วเผอิญวันนั้นน่ะโชคดีมากครูกิ๊กอะค่ะอยู่ด้วยก็เลยให้น้องอะค่ะลองทดลองเรียนกับครูกิ๊กไปหนึ่งชั่วโมงแล้วพอน้องออกมาพอน้องบอกว่าน้องชอบก็เลยอ่ะให้น้องลงเรียนนะคะ
ลูกเนี่ยชอบวาดรูปแล้วเขาก็จะมาขอว่าขอไปเรียนศิลปะทีนี้แม่ก็หาโรงเรียนมาหลายที่เลยประมาณ สามสี่ ที่สุดท้ายก็ให้ให้เขาไปเรียนแล้วก็ให้เขาตัดสินใจเองอะว่าเขาชอบที่ไหนสุดท้ายเขาก็เลือกเรียนที่นี่
จินตนาการของเขาว่าจะชัดมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการใช้สีการเล่นสีการไล่สีลำดับสีโทนสีร้อนโทนสีเย็นอะไรพวกนี้เขาจะได้ตรงนี้ค่อนข้างเยอะในเรื่องของสีแล้วก็เรื่องจินตนาการความคิดสร้างสรรค์นี่คือแบบว่ามามาเต็มเลย
แยกเป็นคนโตก่อนเนาะ คนโตเนี่ยจริงๆเราไม่ได้คาดหวัง แต่ว่าพอเราเรียนไปสักพักหนึ่งอ่ะ พอเราเริ่มลืมว่าน้องเรียนไปถึงไหนแล้วอ่ะ เรามารู้อีกทีนึงคือน้องอ่ะพัฒนาแบบชัดมาก ซึ่งมันมันเกินความคาดหวังเราไปเยอะเยอะเลย คนเล็กเขายังไม่มีสไตล์ของตัวเอง แต่ว่าเขายังใช้วิธีการลอกเลียนแบบเห็นพี่ทำอันนี้แล้วชอบอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็พยายามหาแนวของตัวเองอยู่ แต่ว่าเราเห็นพัฒนาแหละว่าน้องเริ่มวาดภาพที่สเกลใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น น่าจะเห็นผลดี
คือน้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นน้องมีความสุขกับการวาดภาพค่ะแล้วแล้วทุกครั้งที่เขาวาดเขาจะมีความเชื่อมั่นในทุกภาพที่เขาวาดออกมาเวลาได้เรียนกับที่โรงเรียนนะคะและทำให้เขารู้สึกว่าความฝันของเขามันสามารถจับต้องได้จริงๆอะค่ะ
มีความคิดที่เป็นระบบเวลาเขาได้งานอะไรมาเนี่ยเขาจะมามีการวางแผนแล้วก็เขาก็จะจัดระเบียบความคิดของเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะสามารถทำอะไรได้เป็นระบบ
ที่ภูมิใจนะเพราะว่าไม่คิดว่าเขาจะมาได้ถึงขนาดนี้เราพาเขาไปในหลายที่และอะไรก็ตามที่ทำให้เวลาว่ามันมีประโยชน์เรื่องของการเต้นเรื่องของดนตรีทำไปได้สักช่วงหนึ่งเขาจะเฟดตัวออกของเขาเองแต่ศิลปะเนี่ยมาตั้งแต่แรกแล้วเขาไม่ปล่อยก็เลยมองว่านี่คือคงเป็นสิ่งที่เขาชอบและคงเป็นสิ่งที่เขาถนัดแล้ว
ไม่ว่าเขาจะเลือกอะไรทางไหน ถ้าเขา happy แล้วดูแลตัวเองได้ เรายินดี support จนสุดทางทั้งสองคนค่ะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเขาทั้งสองคน
ก็มีความภูมิใจค่ะแล้วก็มีความเชื่อมั่นในทุกๆก้าวที่ลูกเลือกอะค่ะว่าลูกจะมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วก็เชื่อมั่นในตัวโรงเรียนค่ะว่า ลูกได้พัฒนาการที่ดีขึ้น แล้วก็มีความรู้มีความเชื่อมั่นในตัวเองที่มากขึ้น เราก็สามารถเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ได้เรียนในโรงเรียนได้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในอนาคตได้อะค่ะ
ไม่ว่า น้องจะอยากที่จะทำอะไร แม่ก็พร้อมที่จะสนับสนุน แต่ถ้ายังจะชอบทางด้านนี้ แม่ก็ยังสนับสนุนไปให้สุด ค่ะ
โชคดีอย่างหนึ่งคือมีครูผู้ช่วยที่ค่อนข้างดี สิ่งที่นอกเหนือจากการสอนให้เด็กๆได้รับความรู้ด้านศิลปะแล้วอ่ะนั่นคือการทำยังไงให้เด็กๆรู้สึกรักศิลปะ รู้สึกอยากมาเรียนศิลปะ
สิ่งต่างๆรอบๆเนี่ยมองว่ามันจะไม่เหมือนโรงเรียน มันเหมือนครอบครัวมากกว่า